တဟာတဟာနေတာဒီနေဦးပါ
ฮะ
我是怕毒，人你不能
มีกว่า
รอนะบอ
เฮ้ยพี่ เฮ้ยผมตกใจกับคำพูดท่านฤาษีเลย ทุกคนฮะ ผมตกใจกับคำพูดท่านฤาษีมาก
เดินตื้อบ่ลอสอ คือพันดูกันเรื่องตื้อบุญนี่
ท่านฤาษีบอกว่า
เดี๋ยวนึกว่าเอามือกันกี่วะ
มี เฮ้ยพี่เป็นไปไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมันต้องรอดูกันอะ ว่าจริงไม่จริงหรือเปล่าแบบที่ท่านฤาษีพูดนะฮะ ท่านฤาษีบอกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ย มันจะมีงูจงอางตัวใหญ่เนี่ยเข้าบ้านผมนะ มันจะมีงูจงอางตัวใหญ่เข้าบ้านผม นะครับ มีอือซอพะดัว
ต่อพันดูช่วยรอนี่แล้วตานี่ดีกว่ากินทีโล
ท่านฤาษีบอกว่าไม่เชื่อเดี๋ยวดู ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะก็ทุกคนครับหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมา1วัน2วันนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับผม ก็ทุกคนถ้าใครที่ได้ดูคลิปผมนะเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยผมเดินทางมาท่านฤาษีนะแล้วเจอกองทัพพม่านะครับหลายท่านเลยนะ ทุกคนแล้วอยู่ๆวันนี้เนี่ยนึกอะไรก็ไม่รู้อยากจะมาหาท่านฤาษีอีกรู้สึกว่าเป็นห่วงแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงท่านด้วยนะครับแล้วผมจะมาคุยเรื่อง พี่โยมกับน้องทาซานว่า คือจะกลับมาอยู่กับท่านฤาษีได้หรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเพ่นพล่านสถานการณ์เนี่ยมันไม่ค่อยที่จะปลอดภัยสักเท่าไหร่วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาปรึกษาท่านฤาษีแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับพี่ๆนะก็ยังไงก็ขอโทษขออภัยพี่ๆนะไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลยนะพี่ FC ก็ ทักกันเข้ามาเยอะให้ลงคลิปโอเคทุกคนยังไงวันนี้ก็เรามีแผนที่จะเดินทางไปหาท่านฤาษีนะทุกคนก็เราก็จะไปดูท่านฤาษีว่าท่านเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วผมจะออกเดินทางต่อเลยนะครับไป ก็เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยฝนเนี่ยค่อนข้างที่จะตกหนักแล้วก็ตกแรงมากเลยนะ แต่วันนี้เนี่ย แบบที่เขาพูดอะฟ้าหลังฝนเนี่ยย่อมสวยงามเสมอแล้ววันนี้เนี่ย ฝนก็ไม่ตกแล้วนะครับแล้วก็อากาศดีแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ร้อนนิดนึงนะพี่ๆผมก็เลยเอ๊ะเดินมาทางนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าทางเนี้ยมันดีพี่ๆนะ มันไม่ค่อยรกเท่าไหร่แต่ว่ามันจะเป็นรกตรงข้างหน้าปกติเนี่ยเราจะต้องเดินทางน้ำนะแต่วันนี้เนี่ย ทางน้ำเนี่ยเดินไม่ได้นะพี่นะค่อนข้างที่น้ำนี่ค่อนข้างที่จะ ขุ่น นะครับแล้วก็ทางมันเดินลำบากนะ ผมก็เลยอาศัยทางนี้เลยดีกว่า นี่ทางเนี้ยลมลื่นแต่ว่าส่วนมาก พวกเราจะไม่ค่อยผ่านกันนะเพราะว่ามันจะไกลนิดหนึ่งนะพี่ๆมันค่อนข้างที่จะไกล ปกติเราจะเดินอีกทางหนึ่งเนี่ยคือมันจะใกล้กว่านะฮะ ผมเองก็ไม่รู้ว่า ท่านฤาษีท่านเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้นะเพราะว่า ผมไม่ได้มาหาท่านฤาษีเนี่ยตั้งแต่รอบนั้นอ่ะ จนถึงตอนนี้ผมไม่ได้มาเลยตอนนั้นเป็นช่วงที่ฝนตกใหญ่นะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาแล้ว ก็ดีขึ้นไอ้ตรงทางเนี้ยมันจะอันตรายนิดนึง เพราะมันจะเป็น เขาเรียกว่าทางเดินลึก คือถ้าพลาดก็ ตกอย่างเดียวนะพี่นะ คือเราต้องเดินแบบระมัดระวังยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ย บางทีเนี่ย ทางเนี้ยเดินมาไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันลื่นมาก แล้วก็มันอันตรายมากๆเลยนะ เห็นไหมพี่ไอ้ตรงเนี้ยดูแบบเนี้ยมันลื่นนะฮะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะ ลื่นมากด้วยนะฮะ และตอนนี้เสียงนกเสียงอะไรเนี่ยธรรมชาติเนี่ยเต็มไปหมดเลย ค่อนข้างที่ธรรมชาติก็ อุดมสมบูรณ์แล้วก็ดีขึ้นนะ นี่เห็นไหม ปกติเนี่ยพี่เราต้องเดินข้ามทางน้ำมันเนี่ยมันง่ายแต่ตอนนี้น้ำมันแล้วก็ทางเดินรกนะผมก็เลยอาศัยเป็นทางนี้แล้วกันนะครับ โอ้ยดูพี่ๆนะ ทางเดินมันค่อนข้างที่จะ ลำบากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็ ต้นหนามเนี่ยขึ้น เยอะมากแล้วก็ จริงๆผมเองก็อยากจะใส่ กางเกงขายาวมานะแต่มัน ไม่ถนัดนะในการเดินในการอะไรต่างๆมันค่อนข้างที่จะลำบากก็เลยเอ้ย ใส่กางเกงขาสั้นนี่แหละสำหรับผม ดีสุดแล้วนะ ทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหลไหม ไม่รู้ว่า น้ำมันขุ่น เหมือนเดิมหรือเปล่า รอบที่แล้วเนี่ยมา น้ำมันขุ่นมากเลยนะฮะ โอ้โห รอบที่แล้วเรามาน้ำขุ่นแต่ตอนนี้เนี่ย น้ำมันไม่ขุ่นสักเท่าไหร่เลยนะ น้ำมันใสขึ้นเยอะมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ลำธารดีกว่า โอ้ยพออยู่ข้างนอกก็ร้อนนะ แต่พอลากเข้ามา ที่ลำธารแล้วรู้สึก เย็นสบาย แต่มันมีกลิ่นสาบ อ้อลืมไปวันนี้เนี่ย ผมเดินทางมาคนเดียวนะ เนื่องจากว่าคือน้องๆเนี่ย ไปเรียนหมดเลยนะฮะ ก็วันนี้ก็เป็นวันพุธนะพี่ๆแล้วก็เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าเห็ดเนี่ยขึ้นแล้ว แต่ไม่รู้ว่าผมเดินมาผมยังไม่เจอเห็ดเลยนะ หรือว่าเดินมา ไม่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่า จากผมไม่ได้มานานเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปพักตรงนั้นสักนิดนึงนะ ค่อนข้างที่เดินมา ไกล ดีเลยน้ำเนี่ย สามารถใช้ดื่มใช้อะไรได้เลยนะ เดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยว ผมจะไปดื่มน้ำข้างหน้านู่นนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสะอาดขึ้นเยอะเลยนะพี่ๆนะ คือน้ำเนี่ย 100% นะมันไม่มีสารไม่มีอะไร ใดๆทั้งสิ้นก็ไม่มีกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีการปลูกผักที่มีสารอะไรเลยนะแถวนี้ไม่มีนะคือธรรมชาติล้วนๆ 100% นะ ว้าว นี่เลยจุดประจำกายของเราเลยนะฮะ คือบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะขอ อนุญาตเนี่ย ล้างปากหน่อยแล้วกันไม่ล้างหน้าเพราะว่า มันเดินมาล้างหน้าเลยไม่ได้นะ ว้าว โอ้ ทุกคน น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นสดชื่นมากเลยเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนะฮะ โอ้ สดชื่นมากเลยนะ คือต้องขออภัยในการแต่งตัวนะเพราะว่า คือถ้าใส่กางเกงขายาวแล้วมันอึดอัดผมเดินไม่ค่อย สะดวกสักเท่าไหร่นะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูความสวยของธรรมชาตินะ แล้วทุกคนเชื่อไหม มันมีอยู่ครั้งหนึ่งอะที่ผมเองเนี่ยเดินมานะครับแล้วก็เจอตะภาพตัวเบ้อเร่อเลยนะตอนนั้นนะผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะพี่ผมรีบไปรีบมานะเพราะตอนนั้นเรื่องร้อนใจหลายเรื่องเลย ผมเจอตะภาพน้ำตัวใหญ่มากเลยนะ ถ้าเป็นบางท่านเนี่ยเขาก็ อาจจะไปทำเป็น อาหารนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมดูแล้วเขาก็หากินตามธรรมชาติแล้วก็ กระดองเขาเนี่ยนิ่มมากผมจับนะฮะ บริเวณแถวๆข้างบนนี่แหละตัวเบ้อเริ่มเลยนะพี่นะเดี๋ยวผมให้ดู บริเวณที่ผมเจอ ตะภาพน้ำดีกว่า อ่ะเราไปต่อกันเนาะ เจอตัวใหญ่แล้วก็ เขาเองก็ไม่ได้หนีอะไรผมนะ แสดงว่าเขาน่าจะรู้ ว่าเราไม่มีพิษมีภัยอะไรต่อเขาเขาก็ไม่น่าจะหนี ปกติเนี่ยเขาจะหนีนะ ไอ้พวกเนี้ย แต่ทีนี้เขาไม่หนี เฮ้ยทางมันไปไม่ได้แล้วโอ้โหตั้งแต่ฝนตกหนักวันนั้นนะ พี่ดู นี่รอบนั้นเรามาเจอตรงนี้เลยนะฮะ เห็นไหม เป็นแอ่งน้ำเลยนะพี่ เป็นแอ่งน้ำตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเขาใหญ่มาก ผมเจอนะถ้าเป็นคน บางคนนะที่เข้ามาก็ไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะ ถ้าเขาเจอสภาพแบบนี้นะ นี่แต่ผมไม่ทำอะไรเขานะผมก็ลองกดดู กระดองเขาเนี่ยคือนิ่มมากเลยนะ ตัวเขาใหญ่มากโอเคพี่ตอนนี้เนี่ย ผมจะขออนุญาตงดใช้เสียงนะเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่ามีฐานพม่าหรือว่าไม่มีนะ เพราะว่ามันถึงที่ที่ท่านฤาษีอยู่แล้วนะ ขออนุญาตงดใช้เสียงก่อนนะ วันนี้ผมรีบมาหาท่านฤาษีมากเลยนะมาคุยเรื่องน้องทาซานกับพี่ยม ขออนุญาตเงียบก่อนนะ ไม่อยู่นะ เฮ้ย เสียงคนเดินบ่ ไม่มี ไม่มี ไม่มีนะ ไม่มี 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 แล้วท่านฤาษี อุ๊ย เดี๋ยวผมจะลองแอบท่านฤาษีนะ ผมจะดูว่าท่านฤาษีท่านรู้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเดินไปแอบหลังต้นไม้นะ ผมอยากจะรู้ว่าท่านฤาษีท่านรู้หรือเปล่า ว่าผมมานะครับ เนี่ย ผมจะแอบตรงนี้
ဟေးဘာကတူမလဲ
โอ้โห ท่านรู้จริงนะฮะ
我去吧。
ท่านบอกว่า ท่านบอกกับผมว่าไม่ต้องแอบหรอก ท่านรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะต้องมา เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปกราบท่านฤาษีก่อนนะ
咦，那一人能还得不让你，这路你路别出个。那来给不来还得一呢？
เมตตาคือเราพาโดหมอ
哎。
เมตตาคือเราพาโด ดีดอกพาโดทุกคนนะ คือท่านฤาษีบอกว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้ว มันไม่ใช่ช่วงที่ฝนตก มันไม่ใช่ช่วงที่ ทหารพม่าเขาจะผ่านแล้วนะ ท่านฤาษีบอกว่าไม่ผ่านละ ท่านฤาษีบอกว่ามาใกล้ๆ ไปใกล้ๆท่านฤาษี ปลอดภัยนะ โอ้โห พี่ แล้วดูน้ำ นี่ผมน่าจะเข้าใกล้ท่านฤาษี เป็นครั้งที่สองนะฮะ ของตรงนี้นะ
那来给一来还得一呢。
เม ท่านฤาษีบอกว่าเป็นไงมาไงบ้างมาที่นี่ นี่ก็น่าจะเป็นถุงขนมที่ น้องทาซานกับพี่ยมน่าจะกินไว้อะ โอ้ คนดูที่ท่านฤาษีอยู่ดิ ไม่รู้ว่าข้างหลังนี่เป็นอะไรบ้างนะ
ก่อนนะ
ฮะ
บอกคิดดูเนี่ยอาจารย์มงกี่เท่าก็ โอเคก็เอาเมียที่บ้าก็
เอาเมียที่บ้า เอางี้เดี๋ยว
นี่
ผมตั้งกล้องไว้ดีกว่านะ ผมรู้สึกถ่ายท่านฤาษีไม่ได้เลยอะ แล้วผมเดินไปหาท่านดีกว่า ผมว่าอย่างนี้ work กว่านะฮะ นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ๆนะ นี่ นี่นะ แล้วก็ไปคุยกับท่านฤาษีนะ เสียงนกเสียงอะไรร้องเต็มไปหมดเลยนะ มันก็เห็นแต่เรื่องเวลา
အဝစားကနေတကီကနေ
แม่
ဘမ်လည်းနေကိုကျူလူ
อ๋อจากที่เนี่ยเลยแค่กลา
နေကလော
แม่
တော့ပါမော
อาป้าอยู่กี่ท้อยอย่างกาอยู่ที่ตะกี้ป่ะ
ပါကြီးထောက်ဒီပါ
ท่านฤาษีบอกว่า
เจดฮีตะကီနေဥဒါပါဘာကတဲ့လေပေါ်ပါခီ
โอ้
မလာယူကြ
เม่
ဒီကြနေမွေးကိုရလို့
เม่
တူလီတမှုကြီးထောက်ချေ
ก็พี่ๆนะครับ ตอนนี้ท่านฤาษีท่านพูดกับผมว่า ท่านบอกว่าท่านไม่อยากให้น้องทาซานกับพี่โยมอ่ะ ไปติดตามพ่อของพ่อน้องทาซานเยอะ เดี๋ยวพ่อน้องทาซานเนี่ย จะพาไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะ หรือว่าไปในกระต๊อบของตาลุงนั่นนะคือท่านฤาษีบอกถ้าเป็นไปได้เนี่ย อีกไม่กี่วันเนี่ยให้รีบพาน้องทาซานกับพี่โยมเนี่ย มาอยู่ที่นี่ดีกว่า เพราะว่าชีวิตเขาจะดีขึ้นนะฮะ ท่านฤาษีบอกกับผมแบบนี้นะ ดอนโนมาอุลาหรอหมอ
จนอุโมคลีอยู่ลบลอยบ่ ดูนี่พายพอทอยได้เนาะ
เม่
ดอมาโดนาโม
ดูมือ
တော့မှုကနေကွာကြီးကော
เว
လီအကြောလေနေနေအာကော
เล่
ที่จันนี่မွေးကူလောလောဘလေထောတော့အားဒီကြီး
เม่
ကဲကြီးတော့ကြောက်တဲ့နော်
เม่ ท่านฤาษีบอกท่านฤาษีก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะ แต่ท่านฤาษีบอกให้ผมเนี่ย ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยช่วงเนี้ย เพราะว่าท่านฤาษีบอกว่า อีกไม่กี่วันเนี่ยจะมีฝนตกหนักอีกนะฮะ ท่านฤาษีบอก ทุกคนได้ยินเสียงนกไหมนกดังมากเลยนะ ก็ได้เยอะ
อยู่กวนลี
เรื่องบ่
กวนลี တဟာတဟာနေတာကြီးနေလို့ပါ
ฮะ
ကိုလူဖာတို့ဒနီဘူးနေ
มีขวา
လောတော့
เฮ้ยพี่ เฮ้ยผมตกใจกับคำพูดท่านฤาษีเลย ทุกคนฮะ ผมตกใจกับคำพูดท่านฤาษีมาก
เดนตีบลอสอคือพาดูกันเลยตีบุนี่
ท่านฤาษีบอกว่า
จนกว่ามือกันกี่วะ
เม เฮ้ยพี่เป็นไปไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวมันต้องรอดูกันอะ ว่าจริงไม่จริงหรือเปล่าแบบที่ท่านฤาษีพูดนะฮะ ท่านฤาษีบอกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ย มันจะมีงูจงอางตัวใหญ่เนี่ยเข้าบ้านผมนะ มันจะมีงูจงอางตัวใหญ่เข้าบ้านผม นะครับ มีอุซอพะดัว
တော့ဖဒုချမွေလောနေတဟာနေဒီကွာကင်းတီလော
ท่านฤาษีบอกว่าไม่เชื่อ เดี๋ยวดู วันนี้ตอนเย็นๆนะ ท่านฤาษีบอกจะมีงูจงอางตัวใหญ่เข้าบ้านผมจะเข้าบ้านได้ไงข้างหลังบ้านผมมีประตูอ่ะ
ตูนี่บลอสอ
ท่านฤาษีบอกให้ระวังตัวให้ที่สุดตัวเขาจะใหญ่มากกระโดดชีด้วยละ
ดูนี่จื้อดูมึงนี่
ดูชีด้วยละ
นี่
วู้
ดูใครรู้นี่
พี่ๆครับ ท่านฤาษีบอกว่างูจงอางที่จะเข้าบ้านผม ตัว เท่านี้เลยเหรอแทวี
นี่
หุยพี่ๆ เป็นไปได้ไงอะตัวเท่านี้เลยนะท่านฤาษีบอกวู้ ท่านฤาษีให้ระวังเลยนะฮะ
ตัวเราที่บุตรเลยนี่ก็ดีโว้
ท่านฤาษีบอกให้ระวังตัวให้ดีเลยเด็กๆที่บ้านนะอย่าเดินพลาด เขา อาจารย์ก็มาบอกว่าตามีก็
จะมันคือน้องมีบ้า คือนิ้วดอกกระจาดิเนาะ
โอ้ท่านฤาษีบอกว่าให้ระวัง ผมถามว่างูตัวนั้นจะเข้ามาในบ้านผมเพื่ออะไร ท่านฤาษีบอก เด็กๆในบ้านอ่ะชอบทิ้งเปลือกไข่มีกลิ่นคาวมีกลิ่นอะไร เขาจะเข้ามานอนหรือเปล่า ท่านฤาษีบอกตัวใหญ่มากเลยนะ เท่าท่อนไม้ท่อนนี้พี่ๆนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ท่อนไม้กับแขนน้องแฟงนะฮะ มันต่างกันริบๆเลยนะไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า อุ้ยนี่มันต้นหนามนี่ เดี๋ยว ขอเอาหนามออกก่อนนะ พี่ FC ดูแขนผมนะ กระติ๊บเดียวเองนะฮะดูท่อนไม้ดิ นี่เลยนะครับ โอ้โห จงอางจะเข้าบ้านผมตัวขนาดนี้เลยเหรอ พี่ ท่านฤาษีบอกนะจงอางจะเข้าตัวขนาดนี้เลยอ่ะ เนี่ย โอ้ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ไอ้เรื่องนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงไม่จริงแต่เราต้องรอดูนะ ผมจะต้องรอดูนะฮะ ว่าจริงหรือเปล่าแบบที่ท่านฤาษีพูด
过来就可闹你，那好你管你娘喽。
ท่านฤาษีบอกว่าไม่เชื่อ เย็นนี้ เห็นแน่ถ้าผมกลับไปนะฮะ สาธุพี่ๆแต่อาจารย์กับเมอร์เป็นยังตั้งน้องมีบ้าหมอ
จะมาน้องมีบ่ จะในเนื้ออุตุบูโล
ท่านฤาษีบอกว่าจงอางตัวนี้อันตรายมากและตัวจะใหญ่มากพี่ๆนะ อสรพิษนะ ไม่แน่ไม่นอนนะพี่ๆรอดูจากคลิปนี้ได้เลยนะ ว่าแบบที่ท่านฤาษีพูดหรือเปล่า จะมีจงอางเข้าบ้านผมตัวใหญ่มาก ท่านฤาษีบอกต้องหาคนมาจัดการนะเพราะมันไม่ปลอดภัย กับคนในบ้านนะฮะ ผมนี่ขนลุกเลยนะพี่ๆตอนนี้ ไม่นึกไม่ฝันว่าท่านฤาษีท่านจะพูดกับผมมาแบบนี้นะครับ ว่าจะมีจงอางตัวใหญ่เข้าบ้านผม
อาจารย์ดูไว้ดินะ โจคิดูยะ
หู
งาไปเลืออามูดาพานี่เลดูนี่
ฮะ แล้วท่านฤาษีบอกไม่ได้มีตัวเดียวนะ ท่านฤาษีบอกมีตัวผู้กับตัวเมียนะฮะ
บลอสอ
ท่านฤาษีบอกถ้าจัดการได้ให้จัดการนะ มันเป็นงูอสรพิษนะฮะ
อามูลพานเล็ก ตานาวีบลอสอ
ท่านฤาษีบอกไม่เชื่อรอดู
เลปอคือ อามูดาพานี่
เม่
นาวี
ท่านฤาษีบอกไม่เชื่อดูวันนี้ไม่ตัวเมียก็ตัวผู้จะเข้าบ้านผม ดอกปัญญากมาเสียกว่าได้วันนี้พาดูเมื่อวันนี้
มาตีอยู่ บลอสอบิมอยู่เรื่องมันนี่นี่มาบ้านนี่บ้ามา
ท่านฤาษีบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนใจดีเนี่ย เข้ามาช่วยจัดการเรื่องงูให้นะ เดี๋ยวพี่ๆนะ คลิปเนี่ย ผมอาจจะปล่อย ในวันพฤหัสก็ได้นะ ช่วงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามนะ พี่ๆ จะรอดูนะฮะ ว่าเป็นจริงอย่างที่ท่านฤาษีพูดหรือเปล่ามีเจยกีอาคาวิซี่ก่อ
กี่
ท่านฤาษีบอกว่าตอนเนี้ย ถ้าอยากเชื่อ
你把他点不了那些不呢？
เม่
可以咯。
ท่านฤาษีบอกว่าตอนเนี้ยให้ผมเนี่ยรีบกลับไปบอกคนที่บ้านนะฮะ ให้กลับไปบอกคนที่บ้านนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะขอกลับลาท่านฤาษีเลย แล้วก็ผมจะเดินทางกลับเลยนะ ท่านฤาษีพูดมาแบบนี้ผมเชื่อแน่นอน นะครับ ท่านฤาษีบอกให้ผมรีบเดินทางกลับบ้านแล้วก็ไปบอกคนในบ้านว่าจะมีงูเข้านะครับ มีเจอีกีชัว
เนี่ย
พี่ๆนะตอนนี้ผมต้องกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าท่านฤาษีท่านพูดว่า รีบกลับไปบอกคนในบ้านว่าจะมีงูจงอางตัวใหญ่เข้าบ้านขนาดนี้เลยนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะกลับไปบอก คนในบ้านแล้วก็น้องๆรวมทั้งหญิงเพชรมีเจยกีชัว
นี่
โอ้ท่านฤาษีบอกกลับเลยโอเคพี่ๆผมกลับเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่แน่ไม่นอนนะแบบที่ท่านฤาษีพูดนะทุกคนนะเจอกันใหม่นะครับผม